LoongLaf สวัสดีครับ ยังอยู่กับลุงลาฟแล้วก็เจ้าหนูมาริโอลุยจิใน FIFA ยี่สิบสาม Career Mode นะครับ สำหรับในตอนนี้เราได้รับอีเมลฉบับหนึ่งครับ ส่งมาจากสมาคมฟุตบอลอิตาลี ซึ่งเนื้อความในอีเมลก็กล่าวถึงว่า ผมมีความยินดีนะครับ ที่จะแจ้งให้คุณทราบว่า ผมได้คัดเลือกให้คุณเนี่ย เป็นหนึ่งในสมาชิกทีมชาติอิตาลี ชุดลุยศึกฟุตบอลโลกที่กำลังจะจัดขึ้นนะครับ โดยผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า คุณจะทำให้เต็มที่เมื่อได้รับโอกาสแล้วก็ผมเนี่ยตั้งหน้าตั้งตารอที่จะได้ร่วมงานกับคุณนะครับ เป็นจดหมายที่ส่งมาจากผู้จัดการทีมชาติอิตาลีนะครับ แต่ฟุตบอลโลกที่จะจัดขึ้นที่เราจะไปร่วมเนี่ยครับ มันไม่ใช่ฟุตบอลโลกที่จัดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสอง แต่มันเป็นฟุตบอลโลกที่จะจัดขึ้นในอีก สี่ ปีถัดไปนั่นคือปี สองพันยี่สิบหก ครับ จริงๆแล้วเนี่ยมันมีการแข่งฟุตบอลยูโรไปก่อนหน้านั้นในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าตัวเราเนี่ยไม่ได้ถูกเรียกติดทีมชาติในขณะนั้นนะครับ ยังประสบการณ์น้อย แล้วก็ฝีเท้ายังไม่ดีพอ เรามาดูการแบ่งกลุ่มฟุตบอลโลกกันครับ ในกลุ่ม A อังกฤษ นอร์เวย์ ไอร์แลนด์เหนือ แล้วก็นิวซีแลนด์นะครับ โดยในกลุ่ม B จะมีโปรตุเกสนะครับ สาธารณรัฐเช็ก ทีมชาติจีน แล้วก็ทีมชาติเม็กซิโก ส่วนในกลุ่ม C จะเป็นฝรั่งเศส ยูเครน ฮังการี แล้วก็ทีมชาติกาตาร์ครับสำหรับสมาชิกกลุ่ม D ก็จะมีบราซิล เดนมาร์ก กาน่า โรมาเนีย กลุ่ม E จะมีเยอรมนี ไอร์แลนด์ โมร็อกโก แล้วก็แคนาดา ส่วนกลุ่ม F ครับ สเปน เบลเยียม สหรัฐอเมริกา แล้วก็ออสเตรีย กลุ่มของเราครับ กลุ่มจีน เนเธอร์แลนด์ อิตาลี ออสเตรเลีย แล้วก็สกอตแลนด์ และกลุ่มสุดท้ายกลุ่ม H มีอาร์เจนตินา โปแลนด์ โครเอเชีย แล้วก็สวีเดนครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นทีมที่ค่อนข้างจะคุ้นหน้าคุ้นตาครับ แต่ว่าก็จะมีบางทีมหายไปอย่างเกาหลีใต้แล้วก็ญี่ปุ่น อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าไม่มีในเกมหรือเปล่านะครับ มันก็เลยไม่ขึ้นมา อาจจะเป็นกาตาร์แล้วก็ทีมอื่นๆแทน เอาละครับสำหรับนัดแรกของทีมชาติอิตาลีในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก กำลังจะเริ่มขึ้นครับ เป็นการแข่งขันนัดแรกของกลุ่มครับ อิตาลีจะพบกับทีมชาติสกอตแลนด์นะครับ ถ้าวัดตามชื่อชั้นแล้วก็กำลังของนักเตะทีมชาติอิตาลีชุดนี้นี่ถือว่าเหนือกว่ามากครับ ทีมชาติอิตาลีนี่เกือบทุกตำแหน่งครับแทบจะเป็นซุปเปอร์สตาร์กันหมดแล้ว สำหรับนักเตะดาวรุ่งที่ลุยศึกยูโรครั้งก่อนเนี่ยก็พัฒนาฝีเท้าจนกลายเป็น นักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ในลีกยุโรปกันเกือบทั้งหมดครับ เราไปดูกันที่สนามเลยครับ สำหรับฟุตบอลโลกเนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจนะครับว่าจัดขึ้นที่ไหนตัวสนามเนี่ยจะเป็นสนาม original ของ อี เอ ซึ่งเป็นสนามที่แบบว่า สร้างขึ้นมาไม่ได้ใช้ชื่อจริงไม่ได้มีอยู่จริงนะครับเป็นชื่อสนามที่ ภาคที่แล้วเนี่ยก็จะมีชื่อสนามนี้เช่นกัน ก็จะเป็นสนามที่ใช้ชื่อว่า Zero Dromo นะครับ โดยสนามนี้มีต้นแบบมาจากสนามมาราคาน่านะครับซึ่งเป็นสนามที่มีอยู่จริงในเมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิล ก็ตอนนี้นักกีฬาทั้งสองชาติก็ยืนเคารพเพลงชาติของประเทศตัวเองกันอยู่ครับ สกอตแลนด์นี่ เป็นหนึ่งในทีมที่คาดหมายกันว่าอาจจะไม่ได้เข้าสู่รอบต่อไปนะฮะ ส่วนอิตาลีนี่ ถ้าไม่สามารถผ่านรอบแรกไปได้นี่จะถือว่าน่าผิดหวังอย่างมาก มาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงครับฝั่งสกอตแลนด์ผู้รักษาประตูมอริสัน แนวรับ ห้า คนครับฮิกกี้แมคเคนนาพอร์เทียสเวลส์รอลสตันกลางรับ สอง คนจอห์นแม็กกินกับสกอตแม็กโทมิเนกลางรุก หนึ่ง คนครับเชิญบู แล้วก็กองหน้าคู่เป็นเชอดัมส์แล้วก็บราวน์อันนี้ไม่รู้บราวน์ไหนบราวนี่หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ก็ต้องรอดูกันไปว่าสกอตแลนด์ชุดนี้นี่จะทำได้ดีแค่ไหนนักเตะที่คุ้นๆกันก็มีแค่สกอตแม็กโทมิเนจอห์นแม็กกินแล้วก็เชอดัมส์นั่นแหละครับที่เล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาดูกันครับทางฝั่งอิตาลีกันบ้างครับผู้รักษาประตูจารุจิดอนนารุม่า แผงหลังสี่คนครับเปเยกรินีบัสโตนี จาลูก้ามันชินีแล้วก็ดาวิเดคาลาเบรียกลางสามคนมีซันโดโรโตนาลีนิโคโลบาเรล่าแล้วก็มานูเอลโลกาเตลลี่ส่วนแนวรุกสามประสานครับเฟเดริโกคีเอซานิโคโลซานิโอโลและมาริโอลุยจิครับ มาริโอลุยจิ หลังจากผ่านมา สี่ฤดูกาลนะครับในการเปิดตัวเป็นนักเตะอาชีพก็ เปลี่ยนทรงผมครับโกนหนวดโกนเคราครับ ดูดีขึ้นมาทีเดียวอิตาลีเป็นฝ่ายเคลียร์ลูกเริ่มเล่นครับอยู่ในเสื้อสีขาวกางเกงสีน้ำเงินสกอตแลนด์ขึ้นมาจังหวะนี้ที่บราวน์ บราวน์ดึงหลอกแล้วส่งต่อให้แม็กกินครับแม็กกินมาที่บราวน์อีกครั้งได้ยิงทักทายโอ้โหดอนนารุม่ายังเซฟไว้ได้ครับ เกือบไปเหมือนกันครับอิตาลี คราวนี้ขึ้นมาโลกาเตลลี่วางบอลยาวทิ้งให้ที่ว่างครับเคียซ่าขึ้นมาแล้วเคียซ่า ไม่ยิงครับดึงกลับมาแล้วให้ซานิโอโลเล่นกันอยู่สองคนจ่ายกลับมาลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห ประตูแรกของอิตาลีในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบหก เกิดขึ้นโดยมาริโอลุยจิครับผม โอ้โหเป็นการเปิดตัวที่ยอดเยี่ยมของมาริโอลุยจิจริงๆนะครับเจ้าเด็กหนุ่มดาวรุ่งคนนี้ครับวัย ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นจากลิเวอร์พูลครับ เปิดตัวนัดแรกในการเล่นฟุตบอลโลกของเขาด้วยหนึ่งประตูเลยครับโอ้โหแล้วก็เป็นประตูที่สำคัญครับอิตาลีออกนำขึ้นไปแล้ว เยี่ยมยอดครับ ใช้เวลา ยี่สิบสาม นาทีเท่านั้นครับก็ยิงประตูแรกในสีเสื้อทีมชาติอิตาลีในฟุตบอลโลกได้แล้วครับก่อนหน้านี้ได้ยิงแค่ในฟุตบอลกระชับมิตรเท่านั้นเอง สกอตแลนด์ขึ้นมาอีกครั้งครับบราวน์จ่ายติดบาเลล่ามันชินี่มาที่ลุยจีครับ ซานิโอโล เล่นกัน หนึ่งสอง แล้วซานิโอโลหลุดเข้าไปซัดลูกนี้ก็เรียบร้อยสิครับโอ้โห สกอร์ไหลแล้วครับ หลังจากประตูแรกเพียงแค่หกนาทีเท่านั้นครับอิตาลีได้ประตูที่สองจากหัวหอกครับนิโคโลซานิโอโลครับตอนนี้ย้ายมาอยู่กับเชลซีเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยิงเข้าไปอย่างสวยงามเลยทีเดียวหมดสิทธิ์ครับ คมกริบเลยครับ วางเท้าลูกนี้ยิงแน่นดีจริงๆ บอลพุ่งไม่หมุนเลยครับ พุ่ง สายๆเข้าตะข่ายไปเลย
Goal for the visitors, number twenty-seven, Nicolo Zaniolo.
เอาละครับอิตาลีตัดบอลได้แล้วโตนาลี่โตนาลี่เล่นกับโลคาเทลลี่และแทงลูกนี้มาลุยจีบาดต่อซานิโอโลอีกแล้วครับโอ้ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับแนวรับสกอตแลนด์ครับหลังจากต้านได้ดีประมาณยี่สิบนาทีหลังจากเสียประตูแรกเข้าไปก็เป๋เลยครับทีนี้โอ้โหแนวรุกนี่ จ่ายบอลพลาดกันกลางสนามแล้วอิตาลีชุดนี้นี่แนวรุกสามคนรวดเร็วกันมากครับมีความเร็วทุกคน แทงไปพื้นที่ว่างครับลุยจิดึงตัวประกบกับผู้รักษาประตูออกมาแล้วปาดกลับมาให้ซานิโอโลยิงเข้าไปง่ายๆเลยครับ รูปหล่อเลยครับซานิโอโล
Goal for the visitors.
สามศูนย์ เข้าไปแล้ว แล้วก็ช่วงก่อนหมดเวลาครึ่งแรกครับ อิตาลีขึ้นมาอีกครั้งโลคาเทลลี่เล่นกับซานิโอโลพลิกมาบาเลล่าให้โตนาลี่บาเลล่าแทงลูกนี้คีเอซ่าหลุดเข้ามาแล้วก็ซัดเรียบร้อย ยังไม่ทันจบครึ่งแรกเลยครับ อิตาลีนำสกอตแลนด์ไปแล้วสี่ประตูต่อศูนย์สามประสานในแนวรุกมีสกอร์กันทุกคนครับวันนี้ นิโคโลซานิโอโลนี่ทำไปแล้วสองเคียซ่ากับมาริโอลุยจีนี่ทำอีกคนละหนึ่งประตูครับ ฉีกกระชากกองหลังสกอตแลนด์พังไม่เป็นท่าคีเอซ่ายิงติดไซก้อยลูกนี้แสกหน้าผู้รักษาประตูหน้าไหม้กันไปสิครับแบบนี้ แล้วก็จบครึ่งแรกครับอิตาลีสี่สกอตแลนด์ศูนย์ เปิดตัวในฟุตบอลโลกปี สองพันยี่สิบหก ได้ยอดเยี่ยมครับสำหรับทีมชาติอิตาลี ครึ่งหลังเริ่มขึ้นครับ อิตาลีมาอีกแล้วในจังหวะนี้ลุยจิเล่นกับซานิโอโลแล้วก็ชากเข้าไปเองครับหลุดขึ้นมาแล้วเอี้ยวตัวปั่นลูกนี้เรียบร้อยประตูที่ห้าของอิตาลีในนัดนี้ครับห้าประตูต่อศูนย์เข้าไปแล้ว นัดเปิดตัวอะไรมันจะรุนแรงขนาดนี้ ทำเหมือนกองหลังสกอตแลนด์ห้าคนนี่เป็นแค่กรวยครับ เล่นชิงกันแล้วหลุดมานี่ครับเยี่ยวตัวแล้วปั่นด้วยซ้ายลูกนี้บอลพุ่งเสียบตะข่ายเข้าไปโกมีก็เหมือนไม่มีครับเซฟอะไรไม่ได้เลยแม้แต่ลูกเดียววันนี้ เริ่มกันใหม่ครับ เปเยกรินี่ลุยจิเล่นกับซานิโอโลแล้วแทงมาไม่ไปครับย้อนกลับมาใหม่เคียซ่าออกไปทางซ้าย ลูกนี้เติมขึ้นมาปาดกลับมาเคียซ่าโอ้โหซานิโอโลสอดขึ้นมาไม่ล้ำนะครับ โอ้จังหวะนี่พอดิบพอดีครับจังหวะที่คีเอซ่าจ่ายมาซานิโอโลขยับขึ้นไปพอดีแล้วหลุดเลยครับ โอ้ความเข้าใจเกมของทั้งสองคนนี่สุดยอดครับทีมชาติอิตาลีนี่ไม่ใช่แค่แบบว่าความสามารถเฉพาะตัวนะฮะ ไม่ได้แค่แทงให้หลุดกระชากไปยิงอย่างเดียว การจ่ายบอลชิ่งการส่งการทำเข้าทำนี่หลากหลายมากครับอันตรายจริงๆนี่แค่ผลนัดนี้นี่ส่งอิตาลีเป็นหนึ่งในทีมเต็งได้เลยนะครับเนี่ย ซานิโอโลวันนี้แฮตทริกครับสามประตูตั้งแต่นัดเปิดสนามก็ไปเลยจบเกมครับ อิตาลีหกสกอตแลนด์ศูนย์ สวยหรูครับสำหรับการเปิดตัวนัดแรกของทีมชาติอิตาลีในฟุตบอลโลก ก็แสดงความยินดีกันกับเพื่อนๆเลยครับมาริโอลุยจิ ถือว่ายอดเยี่ยมครับ สำหรับมาริโอลุยจินี่ดูตัวบางลงเยอะครับ เหมือนกับว่าไปลดน้ำหนักมาให้ผอมเพรียว ได้ความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวเพิ่มมากขึ้น ข่าวหน้าหนึ่งพาดหัวเลยครับซานิโอโลครับแฮตทริกฮีโร่ครับในการพบกับสกอตแลนด์ แล้วก็เป็น ชัยชนะในการเดบิวต์ทีมชาติในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกของมาริโอลุยจิด้วยนะครับ ก่อนหน้านี้เขาไม่เคยได้เล่นในทัวร์นาเมนต์ใหญ่มาเลยแม้แต่นัดเดียว ก็ผู้จัดการทีมชาติอิตาลีก็ให้สัมภาษณ์ไว้ครับว่าสำหรับเจ้าหนุ่มคนนี้นี่ อนาคตใน football ระดับชาตินี่ค่อนข้างจะสดใสเลยทีเดียว ที่เหลือก็ไม่มีอะไรครับ อันนี้ก็เป็นข่าวเก่าก่อนเริ่มเกมว่าลุยเจนี่ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นกับการที่จะได้ ลงเล่นรับใช้ทีมชาติอิตาลีในทัวร์นาเมนต์ใหญ่ครั้งแรกของเขา ซึ่งหลังจบเกมก็ทำได้ค่อนข้างดีครับ สองประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ ยอดเยี่ยมครับ สำหรับนัดต่อไปจะเป็นการพบกันของอิตาลีและออสเตรเลียนะครับ ออสเตรเลียนี่ ในนัดแรกพบกับเนเธอร์แลนด์นี่พลิกล็อกเอาชนะเนเธอร์แลนด์ได้นะครับ เก็บสามคะแนนมาไว้ในมือ เนเธอร์แลนด์นี่ในนัดที่สองเตะเสร็จไปแล้วนะครับ กับสกอตแลนด์เสมอกันไป แบ่งกันไปคนละหนึ่งคะแนนทำให้สถานการณ์ตอนนี้นี่ ทีมชาติเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นี่ค่อนข้างลำบากทีเดียว นัดสุดท้ายจะต้องเจอกับทีมชาติอิตาลีนะครับ แล้วมีแค่คะแนนเดียว ก็ต้องลุ้นให้อิตาลี สามารถเอาชนะออสเตรเลียได้แล้วทีมตัวเองก็ไปชนะอิตาลีในนัดสุดท้ายนะครับ ถึงจะได้เข้ารอบ ไม่งั้นก็ bye bye ตั้งแต่รอบแรกเนี่ยแหละครับ สำหรับอิตาลีพบกับออสเตรเลียในวันนี้ทีมชาติออสเตรเลียนี่ ไม่ค่อยจะมีนักเตะชื่อดังสักเท่าไหร่นะครับ น่าจะผ่านมานัดแรกได้ด้วยพลังใจล้วนๆเลยครับ พวกเขาก็ทุ่มเทเต็มที่เหมือนกันสำหรับนิโคโลซานิโอโลครับ ในนัดแรกยิงแฮตทริกเข้าไปทำให้ตอนนี้เขาเป็นดาวซันโวของฟุตบอลโลกไปเรียบร้อยแล้ว มาดูกันว่าวันนี้จะเบิ้ลสกอร์กันได้อีกหรือไม่นะฮะสำหรับสามประสานในแนวรุกของทีมชาติอิตาลี
Number one,
เรายังอยู่ที่สนามซีโร่โดรโมเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้ย้ายสนามไปไหน เตะมันอยู่สนามเดียว
Four,
นักเตะก็เริ่มเคารพเพลงชาติของตัวเองแล้วครับ กัปตันทีมครับซานโดโตนาลี วันนี้อิตาลีมาในชุดทีม เหย้าของตัวเองนะครับ เสื้อสีน้ำเงินกางเกงสีขาว ส่วนออสเตรเลียนี่มาในเสื้อสีเหลืองกางเกงสีเขียวครับ ชุดเก่งของพวกเขา นักเตะทั้งสองทีมครับ มาดูกัน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของทางฝั่งอิตาลีชุดเดิมนะครับ ผู้รักษาประตูดอนนารุมม่า กองหลังมีลูก้าเปเยกรินี บาสโตนี่ มันชินี่ แล้วก็ดาวิเดคาลาเบรีย กองกลางสามคน ซานโดโตรนาลี นิโคโลบาเลล่า แล้วก็โลคาเตลลี่ สามประสานแนวรุกคนเดิมครับ คิเอซ่า ซานิโอโล แล้วก็มาริโอลุยจิ ชุดใหญ่ครับ ไม่มีเปลี่ยนจากเกมแรกเลยแม้แต่ตำแหน่งเดียว ถ้านักเตะชุดนี้นี่ไม่มีใครบาดเจ็บและสมบูรณ์มาจนถึงรอบท้ายๆนี่อันตรายมากครับอิตาลีชุดนี้ แนวรุกสามประสานที่ค่อนข้างจะมีความเร็วนะครับ ไปกับบอลได้ดีทุกคนถ้ามีพื้นที่นี่หายแน่นอน มาดูทางฝั่งออสเตรเลียครับ ผู้รักษาประตูไรอันกองหลังมีคิงเดเกนเนกซุตตาแล้วก็แอดคินสันครับกลางรับมีเดฟลินกับเจนโร กลางรุกสามคนมีเมดคาฟแมกกรีแล้วก็โรกิชนะครับส่วนกองหน้าคนเดียวเป็นแมคคลาเรน มาในแผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับสำหรับออสเตรเลีย มาดูกันว่า ออสเตรเลียจะสามารถรับมืออิตาลีได้ดีแค่ไหนครับหลังจากนัดแรกพวกเขาสามารถเอาชนะกังหันสีส้มฮอลแลนด์มาได้ ออสเตรเลียจะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นนะครับบุกจากขวาไปซ้ายแล้วขึ้นมาลูกนี้ที่คิงจ่ายติดมันชินี่ครับ มาที่มาริโอลุยจิเล่นกับซานิโอโลซานิโอโลแทงต่อมาริโอลุยจิหลุดและลูกนี้ปั่นเข้าไปเรียบร้อยหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โห ห้านาทีเท่านั้นเองครับ แผงหลังออสเตรเลียครับ หายกันไปหมดเลย เป็นข้อผิดพลาดในแนวรุกนะครับของออสเตรเลียบุกขึ้นไปลูกนี้แล้ว ไม่มีอะไรครับจ่ายให้มันชินี่แล้วก็ลุยจิก็เล่นกับซานิโอโลแค่สองจังหวะเท่านั้นเองลุยจิจ่ายมาแล้วซานิโอโลชิ่งกับ หนึ่งสอง ครับหลุดเข้ามาแล้วก็เอี้ยวตัวปั่นด้วยซ้ายลูกนี้ ไรอันผู้รักษาประตูได้แต่ยืนมองแล้วนะครับคมกริบไปเลย เป็นประตูที่สามแล้วครับของมาริโอลุยจิในฟุตบอลโลกคราวนี้เพียงแค่หกนาทีเท่านั้นครับในนัดที่สอง ร้อนแรงจริงๆครับ เจ้าหนูจากลิเวอร์พูล ออสเตรเลียขึ้นมาบ้างครับคราวนี้โดนตัดบอลได้อีกแล้วซานิโอโลแทงมามาริโอลุยจิโอ้โห ว่างเป็นทุ่งเลยครับกระชากขึ้นมาคนเดียวลูกนี้ เปิดเข้าไปเคียซ่าครับได้มงคนเดียวเรียบร้อย สองศูนย์ ครับอิตาลีขึ้นนำไปแล้วยังไม่ทันครบยี่สิบนาทีดีเลย นัดแรกนี่สกอตแลนด์ยังต้องใช้เวลายี่สิบนาทีนะครับถึงจะโดนอิตาลีเจาะได้นี่เพียงแค่ยี่สิบนาทีครับ หลังเละไปเป็นท่าเลย ขึ้นมานี่ไม่มีใครตามทันครับดึงให้ผู้รักษาประตูขยับมาครับแล้วเปิดมาให้เคียซ่ามงสบายๆมีความเร็วครับโฉบตัดหน้ากองหลังถึงก่อนแล้วก็มงเข้าไปง่ายๆเฟเดริโกเคียซ่านับสองครับในฟุตบอลโลกครั้งนี้ ผู้จัดการทีมชื่นชมครับลูกทีมเล่นดี เกมเริ่มกันต่อครับ คาลาเบรียขึ้นมาลูกนี้เล่นกับมาริโอลุยจิกระชากตัดเข้ากลาง มาริโอลุยจิจ่ายต่อให้ซานิโอโลครับลูกาเปเยกรินีกลับมาที่ลุยจิได้ซัดด้วยขวาบ้างโอ้ สามศูนย์ครับ นาทีที่สี่สิบเอ็ดเท่านั้น มาริโอลุยจิยิงประตูที่สองให้ตัวเองครับแล้วก็เป็นประตูที่สามของทีมชาติอิตาลีในนัดนี้ส่งผลให้อิตาลีตอนนี้นำไปแล้วครับ สามศูนย์ นี่เป็นทีมโกครับไม่ได้เป็นลูกสวนกลับอะไรเลยนี่อิตาลีค่อยๆเคาะกันขึ้นมาแล้วก็จบที่การยิงของมาริโอลุยจิ บอลมันติดสายครับ ผู้รักษาประตูก็รับค่อนข้างยาก แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครึ่งแรกครับอิตาลีนำออสเตรเลียอยู่สามประตูต่อศูนย์ กล้องจับมาที่ผู้ทำสองประตูในครึ่งแรกครับมาริโอลุยจิวันนี้ฟอร์มยอดเยี่ยมมาดูครึ่งหลังกันต่อครับ อิตาลีขึ้นมาอีกแล้วครับ นิโคโลซานิโอโลกระชากขึ้นมาแล้วมากลับมาเกียซ่าแทงทะลุช่องมาริโอลุยจิยิงลูกนี้เรียบร้อยแฮตทริกครับ โอ้นัดแรกนี่เป็นแฮตทริกของนิโคโลซานิโอโลสำหรับในนัดที่สองนี่เป็นแฮตทริกของมาริโอลุยจิ ผลัดกันแล้วครับสำหรับ แนวรุกสามคนของทีมชาติอิตาลีก็ผลัดกันยิงกันสนุกเลยฮะ ลูกนี้เคียซ่าจ่ายทะลุช่องมาดีครับแล้วมาริโอลุยจินี่มีความเร็วถึงบอลก่อนผู้รักษาประตูครับ แล้วยิงเข้าไปง่ายๆด้วยขวา สี่ศูนย์ ครับ แล้วก็อิตาลีก็มีการเปลี่ยนตัวแล้วครับ เริ่มพักผู้เล่นบ้าง มาเริ่มกันต่อครับแล้วก็มาริโอลุยจิครับถูกถอดออกส่งรัชปาโดรีลงไปแทนสำหรับวันนี้เรตติ้ง เก้าจุดเก้า เลยทีเดียว ออสเตรเลียขึ้นมาอีกแล้วแล้วก็จ่ายติดในแนวรุกอีกแล้วครับโอ้โหวันนี้แนวรุกออสเตรเลียซานิโอโลกระชากขึ้นมาเลยครับคนเดียวคนเดียวกระดานิโอโลยิงเรียบร้อย ประตูที่ห้าครับ โอ้โห นิโคโลซานิโอโลนี่ไม่แบ่งใครเลยเพื่อนจ่ายมารู้ว่าตัวเองมีความเร็วครับกระชากขึ้นมานี่ ทะลุ แหวกแผงหลังของออสเตรเลียแบบว่าเหมือนไม่มีใครอยู่ตรงนั้นล่ะครับดูครับ กระชากขึ้นมาสามคนวิ่งตามไม่ทันครับ แล้วยิงจบสกอร์นี่คมกริบเลย ซานิโอโลนี่ถนัดซ้ายนะครับเหมือนมาโดลุยจิครับอิตาลีชุดนี้มีนักเตะเท้าซ้ายดีๆหลายคนอยู่เหมือนกัน ขอบคุณเพื่อนครับซานิโอโลคนจ่ายนะครับ รัสปาโดรีเป็นคนจ่ายมาให้แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับอิตาลีถล่มออสเตรเลียไป ห้าประตูต่อศูนย์ครับนี่มาริโอลุยจิมาเอาลูกบอลกลับบ้านครับเป็น ลูกบอลที่ระลึกครับยิงแฮตทริก ข่าวก็ลงบ้างครับคราวนี้เป็นลุยจิครับ ยิงสามประตูช่วยให้อิตาลีเอาชนะออสเตรเลียไปได้ ทางกลุ่มอื่นนี่โครเอเชียโชคร้ายนะครับ มูซ่านักเตะตัวหลักบาดเจ็บครับต้องพักประมาณสี่วันไม่รู้ว่าจะทันนัดต่อไปหรือเปล่า ส่วนเบลเยียมก็พลิกล็อกครับป้ายให้กับสหรัฐอเมริกาไปสองประตูต่อศูนย์ ออสเตรียก็ไม่ธรรมดานะครับ ออสเตรียนี่ สามารถยันเสมอกับทีมชาติสเปนได้สองประตูต่อสอง ถือว่า ยอดเยี่ยมครับ แล้วก็ยูเครนเสมอฮังการีนอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับอันนี้ข่าวเก่าแล้ว เรามาดูตารางคะแนนกันหน่อยดีกว่าครับ สำหรับตารางคะแนนตอนนี้ ในกลุ่ม A นอร์เวย์นำเป็นจ่าฝูงครับมีหกคะแนนตามมาด้วยนิวซีแลนด์แข่งสองนัดมีสามคะแนน อังกฤษนี่พลิกล็อกครับแข่งสองนัดเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งมีคะแนนเดียวโอกาสตกรอบสูงมากครับในนัดสุดท้ายนี่อังกฤษจะต้องเจอกับจ่าฝูงนอร์เวย์ซะด้วย ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะครับ อังกฤษนี่ต้องเอาชนะให้ได้แล้วไปลุ้นให้นิวซีแลนด์เนี่ยแพ้ไอร์แลนด์เหนือครับ ถ้าเกิดว่านิวซีแลนด์สามารถเสมอไอร์แลนด์เหนือได้อังกฤษตกรอบทันที ในกลุ่ม B นี่โปรตุเกสครับ น่าจะเข้ารอบชัวร์แล้วส่วนสาธารณรัฐเช็กกับเม็กซิโกนี่ต้องแย่งตำแหน่งกันทีมชาติจีนนี่หมดสิทธิ์แล้วครับ กลุ่ม C ฝรั่งเศสมีสี่คะแนนครับยูเครนฮังการีมีสองคะแนนตอนนี้นี่ในกลุ่มนี้นี่ยังมีลุ้นอยู่ทุกทีมนะครับ แต่กาตาร์นี่อาจจะยากหน่อยนัดสุดท้ายฮังการีเจอกาตาร์ครับส่วนฝรั่งเศสเจอยูเครน มาดูในกลุ่มถัดไปครับอันนี้เดนมาร์กกับบราซิลจับมือเข้ารอบแน่นอนครับกลุ่มนี้มีสองทีมมีกันคนละหกคะแนนนะฮะโดยในนัดสุดท้ายเนี่ยจะตัดสินว่าใครเป็นที่หนึ่งของกลุ่มนะครับบราซิลจะเจอกับเดนมาร์กในนัดสุดท้าย ส่วนคู่กาหน้ากับโรมาเนียนี่ไม่มีผลแล้วครับ กลุ่ม D เยอรมนีกับไอร์แลนด์ครับ อันดับหนึ่งและอันดับสองเยอรมนีอันดับหนึ่งมีหกคะแนนส่วนไอร์แลนด์มีสี่คะแนนโมร็อกโกนี่มีลุ้นไกลๆครับลุ้นให้ไอร์แลนด์แพ้นัดสุดท้ายแล้วตัวเองประตูได้เสียดีกว่า ส่วนกลุ่ม F สหรัฐอเมริกาครับนำเป็นที่หนึ่งมีสี่คะแนนครับสองเบลเยียมสามคะแนนอันดับสามสเปนมีสองคะแนนครับ ในนัดสุดท้ายของกลุ่มนี่เบลเยียมกับสเปนจะเจอกันเองนะครับ ถ้าใครสามารถเอาชนะได้เนี่ย โอกาสเข้ารอบมีสูง ส่วนในกลุ่ม G ครับกลุ่มของเรา อิตาลีอันดับหนึ่งครับหกคะแนนสองนัด อันดับสองออสเตรเลียและอันดับสามเนเธอร์แลนด์ อันดับสี่สกอตแลนด์ ก็ฮอลแลนด์นัดสุดท้ายก็ลุ้นยากแล้วครับ เจออิตาลีที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงแบบนี้ ส่วนในกลุ่ม H ครับ อาร์เจนตินา โครเอเชีย แล้วก็สวีเดนนี่มีลุ้นกันทุกทีมนะครับ ทั้งสี่ทีมโปแลนด์ด้วย นัดสุดท้ายนี่อาร์เจนเจอโปแลนด์ครับ ส่วนโครเอเชียเจอสวีเดน ก็ประมาณนี้ครับสำหรับศึก football โลกปี สองพันยี่สิบหก รอบสุดท้ายนะครับใน รอบแบ่งกลุ่ม อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจลุงลาฟแล้วครับ แล้วก็ ถ้ามีข้อเสนอแนะติชมหรือพูดคุยยังไงสามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิปได้เลย สำหรับ วันนี้ก็ลุงลาฟแล้วก็มาริโอลุยจิ ขอลาไปก่อนก็แล้วกันครับ เอาไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ลุงลาฟและมาริโอลุยจิขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณและสวัสดีครับผม